สวัสดีครับผมนี่คือเช้าเสาร์วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ครับผม ตอนนี้พระท่านกำลังออกบิณฑบาตอยู่ในภายบริเวณวัดป่าบ้านหนองผือบ้านเฮาครับ ญาติธรรมเพิ่นก็มาใส่บาตรเฮ็ดบุญให้ทานหลายหลายครับผม เดี๋ยวพาเพิ่นใส่บาตรแล้ว จังจะพาทุกท่านออกเบิ่งทีมงานสู่เวียกงานเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศภายในวัดครับผม
งานต่อ
นะครับพี่น้องนะ สำหรับมองนี่นะเป็นโรงทานนะครับ อันนี้เป็นโรงทานหลากหลาย มีทั้งของคาวของหวาน มีอาหารทะเลมีก๋วยเตี๋ยวสารพัดนะครับอันนี้เป็น
สวัสดีครับผมวันนี้บรรยากาศโรงทานใน
เราเป็นเจ้าภาพ
งานบ้านเฮาครับ
ช่วยกันนะครับ คุณตาหลายฝ่ายหลายคนนะ คุณดาว
เนาะ
เรื่องของความพ้นทุกข์อยู่ที่จิต ไม่ใช่เรื่องของร่างกาย เพราะหากร่างกายไขได้ก็แก้ไข แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ ก็ล้วนเป็นกฎของธรรมดาอย่าไปวิตกกังวล
สองอย่างที่ประกอบกัน อันหนึ่งคือกาย อันหนึ่งคือใจ แน่นอนเลยว่าร่างกายนี้